อ่านะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่พวกท่านจะได้เห็นผมอันยาวแบบนี้นะครับหนึ่งลอดอครับสองมันใกล้สิ้นเดือนต้องไปตัดนะครับก็จะเป็นรุงไนท์โดยจําเป็นไปนะครับแต่ว่าในไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับผมได้เปิดโพลนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะส่งภาพห้องคอมนะครับคือห้องที่ตัวเองเล่นเกมมาได้ก็มีปัญญาประดิษฐ์นะครับส่งมาประมาณ58คนนะครับไม่คิดว่าจะเยอะกขนาดนี้นะครับถ้านผู้ควพอเป็นจริงก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับที่เราจะดูไม่หมดผมบอกไปว่าจะส่งมาเป็นภาพหรือ อะไรก็ได้นะครับซึ่งเราก็จำมาดูกันเลยโอ้ my god ขอ <c oughs> โทษนะครับมันได้แกล้งนะครับบอกสวยมากแล้วก็ตูดดเลเมอนนะครับ <c oughs> ก็โดยรวมนะครับก็พี่ว่าน้องสามอย่างเลยนะครับ 1. น,น้องควรซ่อมโซฟานะครับผมว่าโซฟามันคงจะผมรู้นะครับวันทองคงจะนั่งจุดไหนมากสุดนะดูจากรอยบุบชํำของโซฟามีกระจกหน้าต่างด้วยนะครับยุงเข้าอันตราน,นะครับว้าวออออินวันโอ้หดานใจนะครับมีพัดลมนะครับพัดลมที่เตีย้ยต้องเอาต้องเอามาวางไว้บนเตียงนะครับ what the fuck is that มีโอ้โหโบลงโบร,บราณโอ้แตงโมเย yeah! อะไรวะน้านะมึงมัดอย่างนั้นเลยเหรอว้าวดูสิครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับเรามีคอมพิวเตอร์นะครับน้องแดกวีซิตนะครับแดกเมนท์ทอดด้วยนะครับโอ้โหน้องล้างมั่งนะครับชิบหายลกแล้วก็นาฬิกาที่ใหญ่ชิบหายนะครับว่าแล้วก็ขออย่างหนึ่งได้ไหมมึงอย่าเอาตีนมึงเนี่ยขึ้นมาได้ไหมมันทุเรศมาจุโอ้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 ผ่านครับผ่านผ่านผ่านเลยผ่านผ่านคอมยับบแลับท็อปนะครับ,บ,รรบก็ ฟรีสไตล์เล่นอะไรก็ได้โอเคครับมาดูซิว่ามันจะฟรีสไตล์ขนาดไหนนะครับมันต้องแบบว่าแบบนี้ไอ้ความบบุยบบบจริงฟังไม่รู้เรื่องเออรู้สึกว่าดู normal สุดแล้วนะครับรู้สึกว่ามีสกีบีดี้ตอเลดแมนว้าวโปเกมอนการ์ดโปเกมอนการ์ดนะครับมา เอาละอะไร,ะไรคือตูลิปสร้างสารรค์กับการจัดโต๊ะของท่านนะครับชอบมากๆจาคุณมินตี้นะครับเ <ๆ S 2> ขาบอกว่าจําไว้ภาพทั้งสองถ่ายเมื่อ2ปีก่อนที่แล้ว <c oughs> ผมขออีกภาพหนึ่งครับผ่าผพานใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับขอสูมเฮ้ผมจะไม่โกหกนะครับเนี่ยว่าภาพนี้ถ่ายจริงๆไม่เชื่อสายตานี่ครับที่ขอเขามินตี้เฮ้ยมัน มันก็ไม่ได้แย่บอกว่าคุณก็มีคอมใช่ไหมมีแล็ปท็อปแล้วคุณก็มีประกงปากกาผมยังไม่มีเลยไอ้สัตว์ดูพัดลมมันพัดลมมันเด่นกว่าทุกอย่างอะตอนนี้ยดูพัดลมมันไม่รู้เจ๊งด้วยมีพัดลมมันมีเจ๊งด้วย oh, โอ้โหภาพนี้เปิดมาสิ่งเดียวเลยดึงดูดกูตั้งแต่พัดลมละว,ว้าววัตเตอรเล็คครับโต๊ะคือโตะผมก็เล็กนะเว้ยจริงๆมันก็เล็กนะเว้ยเอ้ยกูเ<ๆ>พิ่งเห็นซีพอยู่ข้างบน โอ้เราจะไปวางแบบนั้นน่ะมันได้เหรอ CPU เขาว่างง่ายกันเหรอะว้ยอันนี้ทีวีมึงน,น่าสนใจอันนี้หลบลิททุกอย่างนี่น้องมีเอน็นอ้ ไม่มีอะไรน่ารักไปกว่าน้องเอ็นแล้วโอ้โหมีได้อย่างโอ้โหน้องตะมุตะมิมากนะครับโอ้โดเด็กคนนี้มีสตาน์น่าจะเป็นเด็กป้ารวยโดยใช้มันจะเป็นโอ้โหยังจะอวดไม่หยุดอกีกอวดยังทุกอย่างเลยอเต้เต้อ่านอ่ะอ่านอางนั่นนั่นนั่นอาอาอทำอะไรกับเจลมีกระดาษไหมอย่างแรกหน้ากูสอง บ้านมึงโคตรลกกูสามารถบอกได้เลยว่าเด็กคนนี้มีแม่ทํางานที่โรงงานมึงดูกล่องกระดาษของมันไม่พออะไรวะหน้าสงคมใครชื่อสงครามแม่ใครตั้งชื่อสองคมบ้าเปล่ากูอะไรผิดไปหรือเปล่าส่วนมากผมจะนอนบนที่นอนนล่นเล่นโทรศัพท์อ๋อน้องเล่นตรงนู้นใช่ไหมถึงมันจะไม่ใช่โต๊ะคอมนะครับแต่มันก็ยังเป็นโซฟาที่ดูสะอาดที่สุดที่ผมเคยมีมาแล้ว มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ยโอ้พระเจ้าคือภาพโคตรเทิร์ดเว้ยคือโล่งแบบไม่เคยโล่งมาก่อนโล่งชิบหายเลยเว้ยัหนาคือมีแอปเปิ้ลวางว่านี่กูงงเลยอะ <c oughs> อธิบายทุกอย่างที่เจ้าเห็นฉันทาทายอ้ <c oughs> า,า,ามึงทาทายเหรอมึงคิดว่ามันจะยากอะไรขนาด โอเคครับเรามาดูอย่างแรกเลยนะมีมาเทนนิสนะครับมีหูฟังแมรงสีฟันมึงเอาแปรงมอาวางไว้ตรงไหนแล้วมันมีแบบขอเครื่องใช้แปรงฟันอกีกโอ้โหน,านา่นาโนกแล้วกูไม่เกเฮ้ยยิยงอย่างเก่งยิงต้องกลางโดนโอ้โหเบี้ยอามันนี่เลย้ะต่อไปที่สำคัญนะครับไอ้นี่นหะมันมึงท้ากูนี่แหละมึง this is you ว้าวทั้งภาพเนี่ย ไอสัตว์ปัญหาคือกูมีด้วยนะสีนี้ด้วยมันอยู่ไหนไม่รู้กูว่ากูปาทิ้งไปแล้วแหละแต่กูมีโอ้โห oh. จะมืดไปไหนครับนะ้ยน้องได้แมคคัสด้วยนะครับดูท่าจะไม่ว่างนะครับอะไรวะหน้าเมาสีบ้านมึงขายเมาเดี๋ยวเดี๋วเมาหนึ่งเมาสอง เมาสามว่าตบกินอะไรไม่รู้แหละขยักขย่งมีแจ็โลบอกเล่นโลบอกไอเรืองเรืองนั่นะคือตัวทรเนะี่ยว้าเอ้รรู้ไหมครับว่าจริงๆเนี่ยมันสวยนะครับาการจัดตั้งอะไรอ่ะสวยหมดเลยนะเว้ยแต่มันมีมันมีไอ,นอ้นั่นนะรู้ไหมว่าจริงๆไอ ไอ,ไอ้ตัวไอ้ผมเรียกว่าไอ้ตัวกลมแลวกันไอ้ตัวกลมเนี่ยนะฮะมันมาจากเกมใน,นงานวัดนะครับที่ว่าคุณต้องอัดลมปืนอะ่ะแล้วคุณก็เปรี้ยงมันอะ่ะใช่ไหมฮะผมเป็นคนตัวสูงครับเพราะผมมือยาวด้วยผมยิงมันตกผมได้มาเป็นร้อยๆตัวเลยครับปัจจุบันนี้มีเกลื่อนกาดเลยเต็มบ้านแต่ว่าต้องขายไปเพราะว่ามึงจะเอาทำอะไรอะ่ะมันคือก้อนโง,ง่ๆเว้ยที่มันหลอกมึงให้มึงยิงโดนไอสัตว์มึงมีความกี่ตัวหนึ่งสองสามนั่นนับหรือเปล่า <laughs> ไม่น่านับมึงกูจะกลัวโคตรเหยียบพวกไอทิ่แบบไอพวกโตตั้งๆแบบนี้คือบ้านกูมีนะแต่กูไม่ค่อยชอบเว้ยคือลองคิดสภาพว่ามันตกขึ้นมาบ้ามึงตายเลยนะเว้ยมึงร้องไห้เลยเลยเว้ยมันหล่นอ่ะว้าวสวยดีแล้วก็ปกก็สวยด้วยแล้วก็มึงคิดเหรอว่ากูจะหยิบมันทำเป็นมีมาฮะกูมึงคิดเหรอว่ากูจะหยิบมันมามึงคิดว่ากูจะหยิบมาเป็นแบบมีมแบบโอ้เอ้ากู ไม่เพื่อนนี่มัน2,024แล้วไอ้สับปัญญาอ,อ,อ่อนเอาล่ะเรามีอะไรเนภาพนี้อยู่อย่างที่หนึ่งมึงโลกจิตมึงเอาไปวางตรงนั้นทำไมวะพเพซูมองอยู่ทำทำไมอันนี้มาจากเลขาของผมนะครับมิวกี้ว้าวโอ้ oh my god โอ้ลูกกระดัดูนันสิผมไอจำได้เลยผมชอบดูอนิเมะนี้มากพี่กาจูว้าว กองกากอีกแล้วแล้วมอวันนี้เก่านแน่ๆกูดูกูรู้เลยไอ้สั HP จาะเป็นโลโก้เก่าเลยเออมึงรู้จักคําว่าคอมพิวเตอร์ไหมครับไอาา้สามนั่นจะมาใช้คอมพิวเตอร์โอเคสักทีหนึ่งกูค,คิดว่าแบบจะเป็นภาพเป็นโนไอ้กูต่อยนะตอบปอกติโอ้มึงยังจะมีอีกไอ้ที่เบียวเป็นโนอะเบียวเป็นโนเฮ้ยเนวิดา G Force RTX สองพันหกสิบครับบุ๊ดครับ เอ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ครับผมคีบอร์ดนะครับเจ็ด้อนะครับนี่บูสวิดนะครับม้าส์นะครับแป๊บเดินแป๊บเดินม้าส์อะไรก็ไม่รู้อืมคือกล้องที่มึงทำเนี่ยทำไมมึงไม่ถ่ายให้มันสวยๆวะมึงเอากล้องอะไรถ่ายเนี่ยมึงบอกมาว่ามึงใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรถ่ายโคตรกากติชู ไม่มีอะไรใช่ัันปัญญาอ่อนมากกว่านี้ละอ oh. น้องวิวโ oh. wow. อ้ว้าวเออคร้ามาเข้ามามาอยากเจอเห็นว่าน้องโอ้ย oh. ห oh. ยุดเลยยุดเลยหยุดเลยยุดเลยน้องมีหมวกอเมริกานั่นเป็นโอ้โหแมกกะมีเพลงด้วยเอาเด้ นี่เป็นห้องเล่นเกมหรือหรืออ๋อเป็นสตูดิโอสักกูตกใจใครวางกล่องไฟฟ้าไว้ในห้องเล่นเกมถ้ามันระเบิดขึ้นมากูอยากจะรู้ว่ามึงจะเป็นอย่างไรนะอ๋อโทรศัพท์ใช่ไหมมึงแดกกี่ขวดเนี่ยมึงเมาหรือยังเนี่ยมึงจะเมาโค้งหรือเปล่าเนี่ยมึงแดกไปกี่ขวด,น,ด,กกขวดน้องบ้าคอมของมึงอะ่ะไอ้ีใครเอาเด็กเอ๋อมาว้าว Bumbrus, skip it up, ta yeah, det yeah, skip it up da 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 dö Se vid den där, se vid den där Bjo, bjo, มึงฝันเพอร์เพอร์เจอร์อะไรของมึงเนี่ยมึงเปอร์เจอร์คืยอะไรโอเคครับแล้วผมรู้แน่นว่าท่านผู้ชมอาจจะอยากที่จะเห็นว่าแล้วบ้านโรบิกี้เป็นไงแบบห้องห้องที่คนเล่นเกมเป็นไงตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่ผมไม่ได้นอนนะครับเอามาเล่นนอนแก้เบื่อนะครับและนี่ก็คือโต๊ะที่ผมเล่นนะครับอย่าสนฝุ่นนะครับฝุ่นเป็นเรื่องปกติครับแล้วก็มีคอมนะครับแล้วก็มี ตอ ilet paper ป,ป,ประมาณนั้นแหละครับห้องผมนะครับหน้ากูหวด